ค่ะก็สวัสดีค่ะ คือวันนี้ทางทาง เอส เอ็ม Money นะคะก็มาแถลงข่าว เป็นการตอกย้ำจุดยืนด้าน branding ของเรานะคะ รวมทั้งแนวทางไปในข้างหน้าว่าเราจะมีนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะช่วยตอบโจทย์ให้กับลูกค้ายังไงนะคะ ซึ่งในแง่ของ branding เนี่ยอยู่ภายใต้คอนเซปต์ที่เราเรียกว่าเป็นไปได้ได้ทุกคนนะคะ อันนี้ก็สอดคล้องกับพันธกิจของ เอส เอ็ม Money เราเอง ซึ่งเราจะทำให้คนไทยทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการทางการเงิน ในรูปแบบที่เขาไม่เคยสามารถเข้าถึงได้มาก่อนนะคะ จุดประสงค์ก็คือเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของเขานะคะ แล้วก็ด้วยคอนเซปต์ของความเป็นไปได้ได้ทุกคนเนี่ยเราแตกออกมาเป็นแก่นหรือเป็นหลักการของบริการของเราเนี่ยเป็นสามเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือทำให้ง่ายนะคะ ง่ายในการเริ่มใช้บริการ ง่ายในการใช้บริการนะคะ อันที่สองก็คือเรื่องของคุณค่า คือทำให้ทุกๆธุรกรรมที่เกิดขึ้นบนแอปพลิเคชันของเราเนี่ยสามารถสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าได้นะคะ แล้วก็อันที่สามที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการเข้าถึง accessibility นะคะทำยังไงให้ขีดจำกัดหรือข้อจำกัดในการใช้บริการเนี่ยถูกลดลงมาให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ และทุกอย่างเนี่ยสามารถจบอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวก็คือที่ True Money Application นะคะงั้นวันนี้ก็เป็นวันที่เราได้ดีใจนะคะที่ได้มาพูดถึงจุดยืนของแบรนด์อย่างชัดเจนนะคะ รวมถึงหลักการและแก่นในการที่เราพัฒนาบริการเพื่อที่จะตอบตอบโจทย์ลูกค้าคนไทยค่ะ
รวมถึงมีการดึงคุณลิซ่ามาเป็น brand ambassador อันนี้ที่มาที่ไปอะไรยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ คือเราก็ดูจากคอนเซปต์คำว่าเป็นไปได้ได้ทุกคนนะคะ แล้วก็เราก็ดูว่าเอ๊ะใครที่น่าจะเป็น brand ambassador ที่เป็นแรงบันดาลใจอะค่ะที่เป็นเป็นคนที่สามารถสะท้อนถึงความเป็นไปได้ได้อย่างมากนะคะ ซึ่งน้องลิซ่าอย่างที่เราทราบก็คือว่าเป็นคนไทยเด็กสาวที่มาจากต่างจังหวัดในประเทศไทยด้วยซ้ำแล้วก็มีทั้งความพยายามและมีความสามารถนะคะ สร้างความเป็นไปได้ให้กับตัวเองในเวทีระดับโลก เราก็หวังว่าน้องลิซ่าเนี่ยจะเป็นตัวอย่างนะคะเป็นเป็นแรงบันดาลใจในการสะท้อนภาพแบรนด์ของเราด้วยค่ะ
เราคาดหวังจำนวนคนมาใช้ True Money มากน้อยยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ super app ของเรามันครอบคลุมทั้งของกลุ่มต่าง
ค่ะค่ะก็ต้องเรียนให้ทราบว่าปัจจุบันเนี่ย True Money เรามีผู้ใช้ต่อปีนะคะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านคนนะคะก็หลังจากแคมเปญนี้นะคะบวกไปอีกหนึ่งปีข้างหน้าเราก็คาดหวังว่าจะมีผู้ใช้ต่อปีอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านคนนะคะเอ่อจริงที่ผ่านมาเนี่ย True Money เราก็เรียกว่าโตตามกระแสการเติบโตของ Digital Payment กับ Digital Financial Service นะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเราอาจจะยังไม่ได้ทำการตลาดอย่างชัดเจนทั้งๆที่เรามี Product ครบถ้วนนะคะครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่เราทำการตลาดอย่างชัดเจนนะคะเราได้เซเลบเบอร์ใหญ่ระดับน้องลิซ่าเข้ามาด้วยเนี่ยก็น่าจะทำให้เกิดความเข้าใจและเกิดการสื่อสารไปในวงที่กว้างนะคะก็ก็น่าจะเป็นตัวกระตุ้นสำคัญที่ทำให้เกิดการเติบโตของผู้ใช้ค่ะ
เราทุ่มงบการตลาดสำหรับในการมาครั้งนี้ในการพลิกโฉมครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะก็ระดับลิซ่า ระดับลิซ่า ระดับน้องลิซ่าค่ะ ก็ก็มากที่สุดในในรอบสิบปีที่ผ่านมาครั้งนี้ก็เยอะที่สุดนะคะค่ะ
ตัวเลขกลมๆมีไหมคะ
ก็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 พอสมควรค่ะ ค่ะ
ถามถึงเรื่องเอ่อตอนนี้ที่แบงก์ชาติกำลังอยู่ระหว่างการปรับตัวของเกณฑ์
ค่ะ
Virtual Bank แล้วค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ True Money มีความสนใจ กับตลาดนี้ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มองถ้าหากว่าการเติบโตถ้าหากว่าได้
ค่ะ
license เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อ
ค่ะ นะคะคือต้องต้องเรียนว่าตอนนี้บริการที่ True Money ให้กับลูกค้าเนี่ยมันมีความคล้ายธนาคารอยู่แล้ว ใช่ไหมคะทั้งออมลงทุนแล้วก็มีเครดิตให้ด้วยนะคะเราก็มีมีเงินกู้ให้ด้วยนะคะแล้วก็การใช้จ่ายก็หลากหลาย ทั้งจุดที่รับ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็พร้อมเพย์ดังนั้นก็คล้ายๆธนาคารมากนะคะ เอ่อแต่ว่า virtual banking ก็มีความสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้ license virtual banking เนี่ยก็จะช่วยในแง่ของต้นทุนในแง่ในแง่ของ cost of capital เพราะเราจะสามารถปล่อยเงินฝากได้เองนะคะ เอ่อเราก็ก็ก็เรียนว่าเราก็เราก็มองดูแล้วเราก็เอ่อ คอยติดตามนะคะ แล้วก็หวังว่าเกณฑ์อันชัดเจนของแบงก์ชาติคงจะออกมาในเร็ววัน ซึ่งก็เข้าใจว่าตอนนี้ทางแบงก์ชาติก็ work ในเรื่องนี้อย่างเต็มที่
มันมีเรื่องเกณฑ์ที่คิดว่ามันน่าจะต้องปรับให้ทันสมัยหรือเข้ากับธุรกิจปัจจุบันไหมคะ
ค่ะจริงๆจริงๆทุกทุกบริษัทที่สนใจนะคะเอ่อก็ได้มีโอกาสหารือกับทางแบงก์ชาตินะคะซึ่งทางแบงก์ชาติเขาก็รับเอ่อ
มุมนี้ยังไง
รับข้อคิดเห็นนี้ไปพิจารณาก็คิดว่าคงจะได้ incorporate ข้อคิดเห็นต่างๆนี้เข้าไปค่ะ
กังวลไหมคะว่าการที่แบงก์ชาติเนี่ยมีการปรับเกณฑ์เพราะว่าดูในเรื่องของเงื่อนไขป้องกันในเรื่องของการผูกขาด
ค่ะ
มากขึ้นเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นอุปสรรคกับเรื่องของการที่เราอาจจะเข้าถึง license หรือว่าคุณสมบัติต่างๆอาจจะถูกมาพิจารณาด้วยในธุรกิจในธุรกิจอื่นนะคะ
ค่ะจริงๆ Asset Money หรือ True Money เนี่ยเราให้บริการเป็นในลักษณะที่เป็นแพลตฟอร์มอยู่แล้ว นะคะถ้าลองดูผู้ให้บริการบนบนบน True Money เนี่ย ส่วนมากนี่ก็จะเป็นเป็น partner ทั้งทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ เอ่อแม้แต่บริการทางการเงินที่เมื่อกี้เราให้ฟังว่าเราให้บริการการออมเนี่ยเราก็จับมือร่วมกับแบงก์ partner ด้วยเหมือนกันนะคะหรือบริการการลงทุนเนี่ยเอ่อเราก็จับมือกับ issuer แล้วก็จับมือกับบริษัทเงินทุนหลาย ๆ เจ้า ดังนั้นเราเริ่มต้นมาเป็น Open Platform ตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วแล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ regulator ทุกท่าทุกเจ้าเห็นชัด ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติกลตนะคะ แล้วก็หลาย ๆ regulator ที่เรา work ด้วย ก็ไม่ไม่คิดว่าไม่คิดว่าตรงนั้นจะมีปัญหาค่ะ
ค่ะลิงก์กับเรื่องของการผูกขาดก็คือตอนนี้มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ก็จะเห็นแนวทางของนโยบายนะคะที่ค่อนข้างชัดเจนชัดเจนในหลายหลายเรื่องค่ะในมุมมองของเอกชนเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลใหม่เนี่ยมันจะมีผลต่อในอุตสาหกรรมของเรายังไงบ้างไหมคะช้าเร็วหรือว่าแนวนโยบาย
ค่ะ อันนี้ ค่ะ อันนี้เราต้องขอดู เราดูความชัดเจนจากจากรัฐบาลใหม่ค่ะ
ค่ะ
แต่ต้องเรียนว่าเอ่อได้คิดว่าบริการของ True Money ที่เป็น Digital Platform เนี่ยเราค่อนข้างเป็นบริการที่ทันสมัย แล้วก็เรียกว่า democratize การเงินด้วยซ้ำอย่างที่เรียนคือเราไม่ได้ผูกขาดโดยที่ผู้ผู้บริการรายใดรายหนึ่งเราเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดให้ใครก็สามารถนำเสนอบริการเขาไปยัง end user ได้นะคะเมื่อกี้ยกตัวอย่างของสถาบันทางการเงินนะคะจริงๆถ้าเข้าแอป True Money เนี่ยแต่ละไอคอนที่เห็นเนี่ย True Money แทบไม่ได้ทำเองเลยค่ะคือเราจับมือกับ software partner ให้เขามาใช้แพลตฟอร์มของเรานะคะดังนั้นถ้านโยบายของภาครัฐไปในข้างหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะ Open ให้คนตัวเล็กหรือธุรกิจเล็กๆเนี่ยเข้ามาใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มหรือ infrastructure ตรงกลางตรงนั้นมันยิ่งสอดคล้องกับแนวทางของ True Money อยู่แล้ว ค่ะก็ไม่น่าคิดว่ามีมีปัญหาอะไรค่ะ
ทีนี้เรื่องของการฟอร์มทีมหรือจัดตั้งรัฐบาลช้าหรือเร็วเนี่ยมุมมองเอกชนค่ะความเชื่อมั่นเป็นยังไงบ้างณตอนนี้
ค่ะ แน่นอนความสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความชัดเจนเนาะยิ่งชัดเจนเร็วก็ยิ่งดี เป็นเป็นเป็นเรื่องปกติ ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเห็นนโยบายที่เกี่ยวกับดิจิทัลอย่างเช่นเงินดิจิทัลอะไรเงี้ยมันมีความเกี่ยวโยงกับธุรกิจเราไหม
อ่าก็คือธุรกิจเราเป็นธุรกิจดิจิทัลนะคะถ้าเกิดว่ามีนโยบายเรื่องเงินดิจิทัลอะไรต่างๆมาเนี่ยเราก็จะเรายินดีมากที่อยากจะ participate ในนั้นด้วยนะคะเอ่อถ้ามีการเปิดกว้างให้ channel ในการกระจายประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นรูป digital money digital coupon อะไรต่างๆเนี่ยไปได้มากกว่าแอปใดแอปหนึ่ง นะคะก็ยิ่งเกิดประโยชน์ ถ้าเราลองดูแบบ subsidy subsidy ที่บางประเทศอย่างเช่นที่มาเลเซียทำตอนช่วงโควิด กระจายไปตั้ง สี่ห้า แอป หรือที่ฟิลิปปินส์ก็เหมือนกันยิ่งกระจายมากก็ยิ่งดีนะคะคราวนี้ถ้าเกิดว่าภาครัฐจะออกเป็น digital money หรือ digital asset อะไรต่างๆก็อยากจะเปิดอยากให้เปิดนะคะให้แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยสามารถที่จะช่วยในการทำให้เกิดการ distribute ไปยัง end user ได้ ค่ะ
ค่ะถึงเรื่องความพร้อมในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยขั้นต่ำของแบงก์ชาตินะคะที่มีการสแกนใบหน้าเข้ามาเนี่ยตรงนี้
ค่ะ
True Money เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ต้องต้องเรียนว่า True Money ตอนนี้เป็นเรียกว่าเป็นแอปเดียวเลยมั้งคะที่เวลาโอนเงินสแกนหน้า แอปอื่นยังไม่พร้อม แอปธนาคารอื่นยังไม่พร้อมเราลงทุนด้านด้าน security มานานมากนะคะเอ่อเพราะเราก็ ต้องต้องเรียนว่าเราก็โชคดีเพราะว่าส่วนหนึ่งของผู้ลงทุนของเราเนี่ยคือ Ant Financial นะคะนอกจาก ซี พี Group แล้วมี Ant Financial และบริษัทอื่นด้วยซึ่ง Ant Financial เนี่ยเขาก็ให้บริการที่ประเทศจีนดังนั้นประสบการณ์เรื่องการปลอดเรื่องการบริหารความเสี่ยงนี่เขามีค่อนข้างเข้มข้นนะคะแล้วเราก็เราก็ take เรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราที่เราซีเรียสแล้วเราลงทุนมาเป็นปีๆมาแล้วนะคะดังนั้นมาตรการต่างๆที่แบงก์ชาติประกาศเนี่ยเอ่อเราจริงพร้อมทำได้ครบทุกข้อแล้วตั้งแต่บัดนี้ ค่ะแล้วก็จริงๆทำมากกว่าด้วยคือแบงก์ชาติบอกว่าโอนเงินต้องสแกนหน้าของเราเนี่ยถ้าลูกค้าเปลี่ยน device นะคะเช่นเรารู้ว่าเขาใช้ device Android อยู่มาวันนึงเขาเปลี่ยนไป iPhone ไม่รู้เป็นลูกค้าจริงหรือเป็นโจรเราจะให้สแกนหน้าเป็นต้นแล้วเราก็มีระบบที่คอยเช็ค fraud ว่าถ้าเกิด transaction เนี่ยมันดูแล้วเอ๊ะมันผิดปกติหรือเปล่า นะคนนี้ปกติใช้ที่กรุงเทพอยู่ดีๆขึ้น ไอ พี ไปใช้ไปใช้ที่เชียงใหม่เราก็จะมี challenge นะคะซึ่งตรงนี้เราเป็นเป็นสิ่งที่เราลงทุนมาโดยตลอดค่ะ
ความคาดหวัง ในเรื่องของตัวของการเติบโตทั้งทั้งจำนวนของ จำนวน Account
ค่ะ
spending ใน ต่อวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะจนถึงสิ้นปี
ค่ะ
ตั้งเป้ายังไงบ้างคะแล้วก็จะมีการลงทุนอะไรเพิ่มกับตัวแอปนี้บ้างไหม
ค่ะคือเอ่อตัวตัวตัวเลขที่เราเอ่อดูหลักๆมีสองเรื่องนะคะอันหนึ่งก็คือว่าเราได้ฐานลูกค้าเอ่อฐานลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นขนาดไหนนะคะอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่เราก็ตั้งเป้าจาก ยี่สิบเจ็ด ล้านคน Active User เป็น สามสิบห้า นะคะเอ่ออันที่สองเราก็คือเอ่อผลักดันให้ลูกค้าปัจจุบันของเราเนี่ยใช้บริการเพิ่มมากขึ้นนะคะอาจจะเคยจ่ายร้านค้าทั่วไปก็ชวนให้มาจ่ายออนไลน์นะคะเคยใช้การจ่ายเท่านั้นก็ชวนให้มาใช้การออมนะคะหรือว่าใช้งานกับเรามากขึ้นเรื่อยๆเราเริ่มรู้จักเขาละ ก็เริ่มมาใช้วงเงินเครดิตกับเรานะคะดังนั้นเป้าอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าลูกค้าหนึ่งคนนี้ใช้บริการหลากหลายมากยิ่งขึ้นเราก็มีเป้าตรงนี้อยู่ด้วยนะคะแล้วก็ payment volume ปริมาณการใช้จ่ายในแอปพลิเคชันของเราเพิ่มขึ้นค่ะ
การกระจายไปอย่างต่างประเทศการใช้งานนี้เรากระจายยังไงเป้าในปีนี้
ค่ะค่ะตอนนี้ก็จริง True Money สามารถเอาไปใช้ในต่างประเทศได้นะคะที่เรียนเมื่อสักครู่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ประเทศแต่ว่าประเทศที่เราตื่นเต้นมากที่สุดก็คือเป็นประเทศที่คนไทยมี pain point เยอะที่สุดแล้วกันก็คือที่ประเทศจีน เวลาไปประเทศจีนเนี่ยต้องต้องแลกเป็นเงินหยวนใช่ไหมคะเพราะว่าบัตรเครดิตเขาก็ไม่รับ แล้วก็ร้านค้าที่จีนส่วนมากเนี่ยถ้าไปก็เห็นป้ายสีฟ้า Alipay นะคะดังนั้น pain point นี้เราก็แก้โดยว่าต่อไปเนี่ยมี True Money นะคะไปที่ประเทศจีนสามารถสแกนจ่ายที่ป้าย Alipay ได้ ซึ่งเขาก็มีเป็นหลายล้านจุดนะคะก็น่าจะประมาณปลายเดือนมิถุนายนนี้ก็เริ่มให้บริการนี้ได้ค่ะ
ค่ะถามเรื่องตัว Paynext นิดนึงอะค่ะที่ launch ออกมา ที่ launch ออกมาแล้วแล้วเอ่อตอนนี้ค่ะหลายๆแบงก์หรือหลายสินเชื่อกลุ่มส่วนบุคคลเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของ เอส เอ็ม เรื่องของความเสี่ยงของการการกลายเป็น เอ็น พี แอล ตัว Paynext ของ True Money เนี่ยมีการควบคุมความเสี่ยงเรื่องของความสามารถในการชำระของลูกค้ายังไงบ้าง
ค่ะตรงนี้เราเราเรียกว่าเราพัฒนาไม่ไม่หยุดเลยค่ะนะคะเอ่อตั้งแต่อันดับแรกแล้วก็คือการเอาข้อมูลมาใช้ในการในการเลือกว่าเราจะให้วงเงินกับใครบ้างแล้วก็ให้เท่าไหร่นะคะซึ่งตัวนี้เราใช้เอ่อ เอ ไอ ใช้ Analytics Model ในการในการในการทำดังนั้นความแม่นยำก็มากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า Data ลูกค้าใช้เยอะขึ้นแล้วก็มีโมเดลมันก็มีการเรียนรู้มีการเรียนนะคะเอ่ออันที่สองก็คือว่าเราบริหารการการจัดเก็บหนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ วิธีการในการจัดเก็บหนี้ก็ไม่เหมือนการเก็บหนี้ของช่องทางในอดีตทั่วๆไปซึ่งก็ต้องใช้ call center บ้างใช้ เอส เอ็ม เอส บ้างซึ่งตัวนี้คนค่อนข้างกลัวแต่ของเราเนี่ยเราทุกอย่างเราทำบนช่องทางดิจิทัลนะคะ ยกตัวอย่างนะคะเช่นถ้าคนไม่ถึงเวลาผ่านไป เอ่อเอ่อระยะเวลาจ่ายหนี้สมมติเลยไปประมาณประมาณหกสิบวันนะคะเราก็จะตัดเงินจาก wallet โดยอัตโนมัติ หรือตอนที่เขา fund in เข้ามาเราก็ตัดเงินจากที่ fund in ซึ่งพวกนี้เราแจ้งให้ลูกค้าทราบล่วงหน้านะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการอัตโนมัติอย่างเงี้ยมีช่องทางดิจิทัลที่ทำได้ แล้วก็แอปพลิเคชันเราก็ลงทุนในเรื่องของการ integrate process ต่างๆ เข้าไปกับ journey ของลูกค้าอยู่แล้วค่ะงั้นโดยรวมคือเราก็บริหารบริหารหนี้เสียได้ดีขึ้นอย่างมาก
กี่เปอร์เซ็นต์คะตอนนี้ที่ตัวของ
เป็นเป็นหลัก digit เดียวค่ะ
digit เดียวก็คือต่ำกว่า
digit เดียวแล้วค่ะ
เกณฑ์
ระดับในตลาด
ค่อนข้างมั่นใจค่ะค่ะค่ะสำหรับ unsecured loan นะคะค่ะ
เอ๊ะถามถามนิดเดียวค่ะอย่างเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมในกลุ่มดิจิทัลเราอะค่ะมุมมองของเราเรามองว่าอยากเห็นไปในทิศทางไหน